เมฆเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบปลายๆ ชีวิตเขาไม่ได้เลวร้าย แต่ก็ไม่ถึงกับราบรื่น สิ่งหนึ่งที่เขาคิดมาตลอดคือ เกิดเป็นลูกผู้ชาย ยังไม่เคยบวชพระเลยสักครั้ง ความคิดนั้นวนเวียนอยู่ในหัวอยู่นาน จนวันหนึ่ง เมฆตัดสินใจแน่วแน่ว่า เขาจะบวช เขาเลือกวัดแห่งหนึ่ง เป็นวัดเก่า อยู่ห่างชุมชนพอสมควร เงียบ สงบ และดูเหมาะกับการปฏิบัติธรรม
เรื่องเล่าข้างกองไฟ ค่ำคืนนี้เสนอเรื่อง กุฏิท้ายวัด
เมื่อไปกราบเจ้าอาวาส หลวงพ่อรับฟังอย่างสงบ ก่อนจะกล่าวว่า ถ้าจะบวชจริงๆ ต้องมาทดสอบใจก่อน นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปด อยู่ในวัดสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยบวช เมฆพนมมือรับคำทันที ได้ครับหลวงพ่อ
เย็นวันนั้น หลวงพ่อเรียกพระรูปหนึ่งมาหา เป็นพระวัยกลางคน รูปร่างผอม ผิวคล้ำ ใบหน้าเรียบเฉย ชื่อหลวงพี่โจ้ พาโยมเมฆไปดูกุฏิที่พักหน่อย หลวงพ่อสั่งสั้นๆ หลวงพี่โจ้พาเมฆเดินลึกเข้าไปด้านหลังวัด ผ่านแนวต้นไม้สูง ทึบ จนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง กุฏิที่เขาพาไปดู เป็นกุฏิไม้เก่าชั้นเดียว เสายกสูง สภาพทรุดโทรม หลังคาดำคร่ำ ไม้ผุเป็นบางจุด ลมพัดทีหนึ่ง เสียงไม้เอียดอาด กุฏินี้ไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้ว โทรมหน่อย อับหน่อย แต่ก็พอซุกหัวนอนได้ หลวงพี่โจ้บอก เมฆไม่คิดอะไรมาก เขาเข้าไปทำความสะอาด เช็ดถู กวาดหยากไย่ จนพออยู่ได้
ตกค่ำเขานั่งสวดมนต์ก่อนจะล้มตัวลงนอน เวลาประมาณสองทุ่ม ความเงียบปกคลุมวัดทั้งวัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและลมพัดผ่านใบไม้ ทันใดนั้น เหมือนเสียงคนเดินอยู่ใต้กุฏิ เมฆลืมตาทันที หัวใจเต้นแรง เขาค่อยๆลุกขึ้น แล้วก้มมองลอดช่องไม้ลงไปด้านล่าง แสงจันทร์สาดมาพอให้เห็นรางๆสลัวสลัวๆสิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจแทบหยุด มีพระรูปหนึ่ง ยืนอยู่ใต้กุฏิห่มจีวรเก่าสีหม่น ร่างผอมจนเห็นสัดส่วนกระดูก ผิวดำแห้งเหี่ยวเหมือนศพตากแดด จู่ๆ พระรูปนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา ดวงตาลึกโบจ้องตรงมาที่เมฆ เหมือนรู้ว่าเขากำลังมองอยู่ เมฆสะดุ้งเฮือกดึงตัวเองออกมาจากช่องไม้นั้นทันที หัวใจแทบหลุดออกจากอก พยายามปลอบตัวเองว่ามีพระมาเดินจงกรมใต้กุฏิเขาหรือเปล่า เขากลั้นใจก้มส่องลงไปดูอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่แล้ว
ยังไม่ทันได้โล่งใจ เสียงฝีเท้าตรงบันไดทางขึ้นกุฏิก็ดังขึ้น
เสียงนั้นหยุดลงตรงหน้าประตูกุฏิ มีเสียงเคาะเบาๆ ตามด้วยเสียงชายชราแหบพร่า เปิดประตูให้หลวงตาหน่อย หลวงตาลืมของไว้ในห้อง เมฆลุกขึ้นช้าๆ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นพระในวัดจริงๆ มือสั่นเกือบจะเอื้อมไปเปิดประตู แต่คำพูดของหลวงพี่โจ้ผุดขึ้นมาในหัวทันที กุฏินี้ไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้ว หัวใจเมฆเย็นวาบ เขาถอยหลัง นั่งตัวแข็ง เหงื่อแตกชุ่มทั้งตัว เขาก้มมองลอดช่องใต้ประตู สิ่งที่เห็นคือเท้าคนสีดำเหี่ยวแห้ง ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วเท้านั้นค่อยๆเดินไปทางระเบียง หยุดที่หน้าต่าง เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้น แล้วดึงหน้าต่างเหมือนพยายามจะเปิดหน้าต่างออก ทันใดนั้น เมฆมองเห็นเล็บยาวๆสีดำสอดลอดช่องหน้าต่าง เขี่ยกลอนเหล็กอย่างช้าๆ เมฆได้แต่นั่งมอง หัวใจเต้นแทบจะหลุดออกจากอก กลอนหลุด หน้าต่างเปิดออก พระแก่รูปนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ผิวดำแห้ง ผอม ดวงตาลึกว่างเปล่า ชี้นิ้วมาที่เมฆ มึงมานอนทับที่กูทำไม ออกไป เมฆไม่คิดอะไรอีกแล้ว เขาวิ่งพรวดไปที่ประตู เปิดออก กระโดดลงบันได วิ่งสุดชีวิตไปที่ศาลาการประเรียนที่ยังมีไฟสว่างอยู่ ตรงนั้นเขาเห็นหลวงพี่โจ้ถือไฟฉายเดินมาอย่างใจเย็น หลวงพี่โจ้ถามสั้นๆ น้ำเสียงเรียบเฉย เจอเจ้าของเก่ากุฏิเหรอ เมฆทั้งกลัว ทั้งโกรธ เหมือนถูกหลอก นี่หลวงพี่รู้อยู่แล้วเหรอ ทำไมยังให้ผมไปนอนกุฏินั้น แต่หลวงพี่โจ้ก็อธิบายว่า ทั้งหมดเป็นคำสั่งของเจ้าอาวาสเพื่อทดสอบใจของผู้ที่จะมาบวช กุฏิหลังนั้นเคยเป็นที่อยู่ของหลวงตาอาวุโส รองจากเจ้าอาวาสผู้เคยดูแลปัจจัยของวัด แต่กลับยักยอกเงินเข้าบัญชีตัวเอง เมื่อความแตก ชาวบ้านไล่ให้สึก แต่แกกลับล้มป่วยหนัก และมรณภาพในกุฏินั้น กรรมยังไม่หมด วิญญาณจึงวนเวียนอยู่ที่เดิม รุ่งเช้า เมฆย้ายวัดทันที ไปบวชที่อื่นโดยไม่ลังเลอีกเลย และตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยลืมคืนแรก ในกุฏิท้ายวัด ที่เกือบจะทำให้เขาไม่ได้บวช